สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันยายกันอีกครั้งนะคะ ยังอยู่การ reaction ชิงช้าสวรรค์รอบชิงบัลลังก์รอบชิงบัลลังก์โจทย์เพลงช้านะคะ มา ไม่ให้เสียเวลามากไปโรงเรียนที่2กันเลยค่ะ กับโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญานะคะ ซึ่งโรงเรียนนี้เนี่ยทำผลงานดีมากถึงมากที่สุดมา แล้วที่เราเห็นกันมานะยิ่งรอบล่าสุดที่ เป็นรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์มากว่านี่คือคำว่าไปสุดเซอร์ไพรส์แล้วก็นี่แหละที่ต้องการ มาดูว่ารอบนี้เนี่ยน้องเขาจะทำได้แบบนั้นอีกไหมนะคะ กับเพลง ที่รักเรารักกันไม่ได้ เอ้ย เป็นเพลงที่นะ ได้ยินมา ก็ หลายเวอร์ชันแล้วมาดูเวอร์ชันนี้ดีกว่าว่าจะเป็นยังไงและ perform น้องๆนั้นจะ เดือดขนาดไหนนะคะ ในรอบชิงบัลลังก์เพลงช้ากับโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาค่ะ
ตามพระราชพิธีโบราณที่สืบทอดกษัตริย์ครองอารยนครตลอดเหล่าไพร่ฟ้า เข้าพิธีเลือกคู่เพียงเกี้ยงกายา สืบยศถาดำรงวงศกุล บัดนี้จะเป็นพิธีเลือกคู่ของเจ้าเมืองอารยนคร ซึ่งพระนางที่ถูกเลือกคือ นางแก้วมนตราพระพุทธเจ้าค่ะ
โอ้
เพราะเธอมีคู่ อยู่แล้วเธออย่ามารัก แม้หากชาติหน้ามีรัก ขอเป็นคนรัก คนแรก ของเธอ ชาตินี้ที่รัก เราคงรักกันไม่ได้ เพราะว่าหัวใจ ของเธอนั้นมี เจ้าของฉันต้องสะอื้นกล้ำกลืนแต่น้ำตานองไม่อาจจะเรียกร้องให้เธอนั้นมา เคียงไกล หัวใจของน้องร่ำร้องหาเธอเช้าค่ำแสนจะรักกำน้ำตาไม่มีจะไหล อยากคิดลืมพี่แต่แล้วก็สุดหักใจ สุดห้ามหักใจไม่ไหว เพราะว่าหัวใจฉันเป็นทาสเธอ
กูรอกูเห็นว่าเจ้าต้องการครอบครองชายผู้นั้น และอยากสมหวังความรักในชาตินี้ เจ้าอย่าได้กังวลใจไปเลย ให้เจ้ากลับไป
เจ้าค่ะ
แล้วเจ้าจะได้ดังที่หวัง
เจ้าค่ะ
โอมแสงตับจับแสงตาตอดประเดชแล่มาโซกายุติ มนุษย์โซนาปิโยโหติ พุทธังรวมจิตตั้มมั่งรวมใจ สังฆังลงไหล รวมใจพุทโธ
ฉันรักเธอ ยิ่งกว่าใครใคร เธอจะรู้หรือไม่ ว่าใจฉันมันเสมอ ถึงจะมีชายอื่นที่ดีกว่าเธอ ยังมั่นต่อเธอเสมอ เพราะฉันรักเธอยิ่งนัก ชาตินี้ที่รัก เราคงรักกันไม่ได้ แม้ว่าหัวใจ ของเรารักกันยิ่งนัก เพราะเธอมีผู้ อยู่แล้วเธออย่ามารัก แม้หากชาติหน้ามีรักขอเป็นคนรัก คนแรกของเธอ ไม่ใช่เจ้าค่ะ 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 พี่ชายเจ้าค่ะ ฉันรักเธอ ยิ่งว่าใครใคร เธออีรอหรือไม่
โอ้
ก็ใจ
ภาษาใต้
ฉันมันเสมอ ถึงอีมีชายอื่นที่ดีว่าเธอ ยังมันต่อเธอเสมอ เพราะฉันรักเธอ คนเดียว แม้นหากชาติหน้ามีรัก ขอเป็นคนรัก คนแรกของเธอ
จบไปแล้วนะคะกับ ที่รักเรารักกันไม่ได้นะคะ จากโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญานะคะ อ่ะ ดูจาก reaction นะกูว่ากูต้องเตรียมตัวโดนด่าแน่นอนนะ ฉันว่าฉัน อันดับแรกเลยนะคะ รู้สึกว่าโชว์มัน ไม่รู้ดิ ถ้าเทียบกับมาตรฐานที่เขาเคยทำมารอบนี้เรารู้สึกเราชอบน้อยที่สุดเลยของอุบลรัตนราชกัญญานะ ด้วยความที่หนึ่ง ตัวละคร มันไม่มีส่ง มันไม่สามารถแบบ connect กันได้เลยสักคนหนึ่งอะไรเงี้ย อ่ะตกเอาคนแรกเลยคนที่เป็นพระราชานะ พระราชาเราไม่ค่อยจะอะไรเราเคยเห็นพระราชาที่ สง่า มี inner สง่าทำแบบท่าทาง inner เขาชื่ออะไรเงี้ยว่าสง่าออกมา เราเห็นว่าแต่นี่คือ เฉยๆก็แบบ ก็ได้ แต่พอมันเป็น ผู้หญิงสองคนหรือแบบมเหสีที่ต้องถูกเลือกสองคนอะไรเงี้ย คนที่ถูกเลือกอ่ะ ถ้าเขาจะตีความว่าคนนี้ถูกบังคับให้แต่งงาน น้องตีโจทย์แตกค่ะ แต่ถ้าคนเนี้ยเต็มใจที่จะมารัก เราบอกเลยว่า ไม่ได้ เพราะว่าหน้าตาน้องดูอมทุกข์ตลอดเวลา รู้สึกเหมือนแบบฉันถูกบังคับขืนใจมาแต่ง เข้าใจไหม ฉันไม่ได้อยากแต่ง คนนั้นควรแต่งมากกว่าอะไรเงี้ย แบบคนที่เป็นนักร้องควรแต่งมากกว่าฉันอะไรอย่างงี้ ยิ่งทุกฉากที่เป็นการจูจีกัน สีหน้าแววตาน้องบอกว่าความแบบ ฉันไม่ได้รักเขาอะฉันแบบ แต่มันกับหน้าตาน้องเหมือนพยายามจะขอโทษ คนที่เป็นนักร้องตลอดเวลาแบบ ฉันไม่อยากแต่งงานกับเขาฉันขอโทษเธออะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบมันเป็นสื่ออารมณ์ทางนั้นที่เราเห็นเรารู้สึกได้นะ แล้วก็ ตัวนักร้องที่เป็นคนที่เป็น คนรักจริงๆอะไรเงี้ย เราแล้วยิ่งเพลงด้วยเพลงมันออกเป็นว่าที่รักเรารักกันไม่ได้อะ มันควรจะให้พระราชากับ ตัวนักร้องอะ connect กันก่อนไหมว่าเขารักกัน แล้วก็ ถูกแย่งมาโดยให้คนที่เหมาะสมขึ้นของราชแทนขึ้นไปสมรสแทนคนนี้เหมาะสมกว่าอะไรเงี้ย ถ้าอย่างนั้นเรายังพอเข้าใจในเอาเพลงนี้มาใช้ได้แต่พอมันเป็นว่าถูกเลือกทั้งคู่ พระราชารักใครก็ได้มันแบบ หรือมันเป็นแค่มุมมองของนักร้องตัวนักร้องตัวผู้หญิงที่ผ่านนักร้องคนเดียวเหรอ หรือเปล่านะไม่แน่ใจแต่แค่ มัน สำหรับเราเรารู้สึกค่อนข้างสับสนกับ การจะสื่อสารครั้งนี้อะไรเงี้ย ถ้าเทียบกับทุกครั้งคือเขาสื่อสารดีมากแล้วก็ inner ดีแต่พอรอบนี้มันดูแบบ มันดูสำหรับเราเองนะมันค่อนข้างจะ drop ลงนะหรือว่าอาจจะเหมือนกันคือค่อนข้างจะเวลาน้อยหรือเปล่าเวลาซ้อมเวลาแบบ ทำโชว์มันน้อยอะไรอย่างงี้มันก็เลยแบบอาจจะ ถูกกระชั้นชิดแล้วมันเป็นแบบความกดดันน่ะนึกออกไหม บวกกับต้องทำ2โชว์ทั้งเป็นเพลงเร็วเพลงช้าด้วยอย่างเงี้ย มันเลยจะต้องแบบ balance เวลาให้ดีที่สุดให้น้องตัวที่เป็นคนแสดงนักร้องหรือนักดนตรีไม่เหนื่อย มากจนเกินไปอะไรอย่างงี้ แล้วก็สิ่งที่เรารู้สึกว่าเรา ไม่ค่อยจะ เซอร์ไพรส์เท่าไหร่ในตอนที่เป็นการเล่นของแล้วก็มีแม่หมอมาทำของอะไรเงี้ย ด้วยความที่ควันแกงมากควัน กลบจนแทบไม่เห็นอะไรเลยแบบเห็นแบบเลือนลางมากเลยแบบมันรู้สึกมันไม่ค่อยขลังเท่าไหร่แล้วก็รู้สึกว่าตอนที่น้องนักร้องเดินเข้าไปอ่ะ มัน ไม่ได้ เหมือนคนที่แพ้จนไม่รู้จะทำยังไงเข้าใจความหมายปะมัน inner ไม่ได้แพ้ขนาดนั้นอะ แล้วพอเข้าไปมันได้มันน่าจะได้รู้สึกมากกว่านี้ที่ว่า ฉันไม่มีทางเลือกและฉันต้องเข้าไปในจุดนี้เพื่อเอามาชนะเธออะ แต่มัน เราไม่รู้สึกไงเราก็แล้วยิ่งช็อตที่เป็นแม่หมออารัมภบทอะเสียงเขาอะน่าเกรงขามนะเสียงน่ากลัวเสียงมี power แต่ทำไมทำถึงทำฉันขนลุกไม่ได้ไม่เข้าใจทั้งที่ ไม่ว่าจะกี่โชว์ก็ตามที่มันมาทรงเนี้ย ฉันขนลุกตลอด ไม่เข้าใจ แล้วก็ช็อตที่โดนของไปแล้วแล้วก็ ตัวพระมเหสีที่เป็นคนสมรสเนี่ยหาของอะไรก็ตามหาเสร็จปุ๊บ ถ้าจะให้มันเขาเรียกว่าถ้าสำหรับเราคิดเองนะ ถ้าจะให้มันรู้สึกว่า โอเคมัน make sense อะคือตัวของพระมเหสีเองที่ไม่ใช่คนโดนของ ควรจะเป็นคนเอาสายสิญจน์ออกแล้วเขวี้ยงทิ้ง แล้วก็ทำลายก่อน แล้วก็เอาหลักฐานให้พระราชาดูว่าโดนเล่นของนะ ไม่ใช่ให้พระราชาเห็นปุ๊บไปแกะเอง เรารู้สึกว่าอ้าว เราโดนของอยู่อะ มันจะแกะได้ไงวะในเมื่อมันถูกมนต์ขลังอยู่ มันจะต้องแบบหลับหูหลับตาไม่เห็นผิดชอบชั่วดีนึกออกปะเพราะโดนของนึกออกไหมเออ ก็อันนี้รู้สึกแบบหืมหืมแล้วก็อีกอันนึงคือตอนโดนของไปแล้ว พระราชาดูไม่ได้หลงตัวนักร้อง คนที่เป็นนักร้องขนาดนั้น เราเลยแบบ มันเกิดอะไรขึ้น <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นกับอุบลรัตนราชกัญญาที่ ทำ perform มาดีตลอดในเรื่องการแสดง ทำไมรอบนี้ถึง เอ๊ะ <laughs> มัน ไม่รู้ดิ การโดนของมันต้องหลง มันต้องแบบ ฉันขาดเธอไม่ได้ เพราะมันเป็นการทำเสน่ห์ เข้าใจว่ามันต้องแบบขาดเธอไม่ได้ ฉันโอ้ มันต้องแบบให้ห่างไม่ให้ห่างไกลต้องติดตลอดเวลากลิ่นเธอ เธอต้องอยู่กับฉัน อย่างเงี้ย แล้วพอมันจะต้องหายมนต์คือต้องหายจากการที่ตัวพระมเหสีดึงออกป้าเอาสายสิญจน์ออกแล้วค่อยคลายมนต์เออ make sense แต่นี่คือ ไม่พระราชามาดึงออกแล้วป้าแล้วก็ชี้หน้า แล้วก็บอกให้เอาไปประหารหรือเอาไปขังคุกเออ anyway อะไรก็ตาม ฉันก็รู้สึกว่า มัน ไม่รู้ว่ะด้วยความที่เขาทำทุกโชว์ make sense อะอันนี้มันไม่ make sense เราก็รู้สึกแบบ นิดนึงอะ แล้วก็ยิ่งตอนจบ เลย ตอนที่แกะเครื่องราชบรรณาการต่างๆไม่ว่าจะเป็นสร้อยทอผ้าผมผ้าผ่อนหัวอะไรเงี้ย ไอ้ถอดทันไม่ทันไม่เท่าไหร่หรอก นึกออกไหมแต่ คนที่เป็น คนที่ถอดออกหรือแบบ บรรยากาศการถอดออกอะ มันก้ำกึ่งแล้วสรุปแล้วคือ สรุปแล้ว ตัวแดนเซอร์คือตัวแทนของความรู้สึกของ ผู้หญิงคนนี้เหรอที่ถูกถอดเครื่องราชบรรณาการหรือ ผู้หญิงคนนี้คือความรู้สึกของพระมเหสีที่เป็นห่วงผู้หญิงคนนี้ที่โดนถอดเครื่องราชบรรณาการ ฉันเลย สรุปมันคือยังไงก็เลยแบบ ค่อนข้างจะ confuse นิดนึงสำหรับฉันเองนะคะ แล้วมันเป็นอย่างเงี้ยทั้งโชว์เลยของน้องนักร้องรู้สึกเพลงนี้น้องนักร้องง่ายๆคือเสียงเขาพลัง power เขาอะมีเต็มอยู่แล้วไม่ห่วงเรื่องนี้เลยแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆคือเต็มที่มากแต่เพียงแค่เรารู้สึกเหมือนน้องกังวล มันออกทางมันฟังรู้เลยว่าน้องน่าจะกังวลอยู่ อาจจะยังไม่ชิน การร้องหรือแบบการร้องแบบนี้แบบห้องเพลงแบบนี้หรือเปล่ามันก็เลยแบบ ขัดนิดนึงมันไม่ค่อยลื่นเหมือนทุกรอบที่ผ่านมา ส่วน inner น้องก็เหมือนกันว่ามันไม่ค่อยแบบ พุ่งพล่านแบบ วุ้ชอย่างเงี้ยเหมือนรอบที่ก่อนๆอะไรเงี้ยที่เรารู้สึกแบบโอ้เต็มนะว่าไม่ได้นะจ๊ะอะไรเงี้ยอันนี้คือ ไม่ค่อยเห็นเลย นะไม่แทบไม่เห็นเลยดีกว่าใช้คำนี้เลยแดนเซอร์ choreograph ต่างๆพอด้วยความที่ โชว์อะ เรารู้สึกว่าโชว์มันค่อนข้างจะสำหรับเรานะมันค่อนข้างจะ confuse มันว้าวแค่ช่วงเดียวคือช่วงเปิดว้าวสวยย่อสวยทุกอย่าง perfect หมด พอหลังจากนั้นมันก็ กลางๆอะสำหรับเราไม่ได้หวือหวามากแล้วก็ไม่ได้แบบดูไม่โอเคอะไรเงี้ยมันโอเคหมดมันก็กลางๆรู้สึกแบบ ถ้าเต็ม10ก็อยู่ในเกณฑ์แบบ 7-8 อย่างเงี้ยก็ โอเคทั้งที่เมื่อก่อนทุกโชว์เราจะให้น้องแบบ9ไม่ก็ 9.5 ก็10ไปเลยอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นแบบ 7-8 ประมาณนี้ ก็ค่อนข้างแบบแอบแบบ การแต่งกายเครื่องแต่งกายต่างๆ costume ต่างๆโอเค สอดคล้องกับทั้งโชว์อ่ะโอเคถึงแม้เราจะไม่รู้ว่าชุดที่น้องใส่ของตัวแสดงหลักแดนเซอร์กับน้อง นักดนตรีเป็นยุคเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ารู้สึกว่า mood มันไปด้วยกันได้ไม่ได้โดดขนาดนั้นก็โอเค แต่โดยรวมเรารู้สึกว่าก็เหมือนกันเรารู้สึกว่ารอบนี้เรา ไม่ค่อย ไม่ว้าวเลยกับอุบลรัตนราชกัญญา และยิ่งและโชว์คือ ตัวนักแสดงเรารู้สึกว่า น้องยังไม่ connect กันเลยอะเหมือนและยิ่งกับการตีความของตัวละครอะมันคลุมเครือไปหมดว่า ควรจะรู้สึกยังไงแล้วก็ความ make sense มันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ ในการกระทำที่ควรที่น้องที่ตัวละครนั้นๆโดนอยู่ไม่ว่าจะเป็นการโดนของก็ดี ความรักก็ดี การแย่งชิงก็ดีหรือว่าความสิ้นหวังที่ต้องไปเข้าด้านมืดมันก็ยัง ไม่ชัดขนาดนั้นสำหรับเรานะแล้วบวกกับโดนแกงเรื่องควันที่ปิดแม่หมออีกมันเลยไม่ว้าวไปเลยทีนี้ก็เลยแบบอ้าว หายไปเลยถ้าทำงั้นก็คือให้หมอยืนข้างหลังแล้วมีแต่ปรมิธีแล้วยืนพูดไหมล่ะดูแบบไม่มีตัวตนไปเลยเป็นแบบ สิ่งที่มองไม่เห็นมันมีพลังอำนาจ ว้าวกว่าไหมท้ายนี้นะคะถ้าใครชอบการเรียนของยายนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกันได้นะคะถ้าอยากจะโต้แย้งประเด็นตรงไหนนะคะพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะแต่ขอยืนยันว่าแบบสุภาพไม่แดกดันซึ่งกันและกันนะคะและเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะอ้อ อย่าลืมนะคะ14 พฤษภา ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเข้าคูหากาก้าวไกลค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย